ย่อหน้าถัดไปนะครับ สำหรับจุดประสงค์ของเราคือผู้เขียนเนี่ยนะครับ กลุ่มผู้เขียนเขาก็ พิจารณา กำหนดให้ baseline case ครับ กรณีฐานอ่ะ เป็นดังนี้นะครับ อันแรกก็คือ อัตราการระบายอากาศครับ อัตราการนำ outdoor air เข้ามา น้อยที่สุดเนี่ย ทำตาม standard หกสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า แล้วก็ ใช้ ฟิลเตอร์ในท่อนะครับ induct filter เนี่ย MERV เป็น MERV แปด นะครับ แล้วก็ตั้ง set point ของอุณหภูมิลมจ่ายเนี่ย เอาไว้ที่ ห้าสิบห้า ฟาเรนไฮต์นะครับ หรือประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่ง ใน paper นี้เนี่ย เดี๋ยวผู้เขียนเขาจะอ้างถึง ในชื่อที่ว่า ASHRAE Baseline นะครับ แล้วก็ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย เขาก็จะพิจารณากรณีทางเลือก ทั้งหมดเนี่ย ห้า กรณีนะครับ ก็เท่ากับว่า baseline ของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือมีสามเงื่อนไขหลักนะ อันแรกก็คือใช้ outdoor air rate เนี่ยตาม standard หกสิบสองจุดหนึ่ง เงื่อนไขที่สองคือใช้ filter induct filter เนี่ยเป็น MERV แปด เงื่อนไขที่สามคือ supply air temp เนี่ย ตั้งไว้ที่ ห้าสิบสาม ฟาเรนไฮต์หรือว่า สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ นะ เสร็จแล้วมาตรการที่เขาจะดูเนี่ยมีอยู่ ห้า อันนะครับ <coughs> อันแรก ไม่ไม่ใช่มาตรการเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกรณีนะครับ กรณีศึกษาของเขาเนี่ย ก็จะมี ห้า กรณีดังต่อไปนี้นะครับ อันแรกก็คือกรณีที่ อัตราการระบายอากาศเนี่ย เหลือแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ของ minimum rate ตาม หกสิบสองจุดหนึ่ง ตาม baseline case นั่นแหละนะครับ ซึ่ง ไอการที่เขาตั้ง อัตราการระบายอากาศไว้ที่ครึ่งหนึ่งของ ของ baseline เนี่ย ก็เพื่อที่จะเป็นตัวแทนกรณีที่ว่าอาคารเนี่ย ไม่ได้มีการ ระบายอากาศอย่างเพียงพอนะครับ กรณีศึกษาอันที่สองเนี่ยเขาตั้ง อัตราการระบายอากาศเนี่ยเป็นสองเท่าของ minimum rate ตาม standard หกสิบสองจุดหนึ่งนะซึ่ง ก็คือเป็นสองเท่าของกรณีฐานนะครับ อ่านี่ก็อธิบายตามนั้นเลยนะครับ ก็คือตั้ง minimum ventilation rate เนี่ยเป็น สองเท่าของกรณีฐานนะครับ กรณีศึกษาที่ สาม เขาจะเล่นเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็คือเปลี่ยน induct filter ฟิลเตอร์ในท่อเนี่ย เปลี่ยนจาก MERV แปด ให้เป็น MERV สิบสาม นะครับ ก็คือใช้ฟิลเตอร์ที่ดีขึ้นนะครับ กรณีศึกษาที่ สี่ เขาจะตั้ง supply air temp ให้สูงขึ้นนะครับ ตั้งอุณหภูมิลมจ่ายให้สูงขึ้นจาก ห้าสิบสาม ฟาเรนไฮต์หรือ สิบสาม องศาเซลเซียสเนี่ย ให้เป็น หกสิบสอง ฟาเรนไฮต์หรือว่า สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ อันที่ สี่ คือมีการเพิ่ม in zone filtration ก็คือเพิ่มเครื่องฟอกอากาศเข้าไป ซึ่งเครื่องฟอกอากาศนี้เนี่ยทำงานที่อัตราการไหล หนึ่ง air change per hour นะครับ ก็คือ หนึ่ง เท่าของปริมาตรห้องต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็คือเขาเพิ่มเครื่องฟอกอากาศที่เป็น HEPA filter เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะจ่าย extra นะครับ จ่ายอัตราการส่งจ่ายอากาศสะอาดเทียบเท่าเพิ่มพิเศษไปอีก หนึ่ง air change per hour นะครับ ซึ่งไอ้เครื่องฟอกอากาศเนี่ยก็กินไฟ ศูนย์จุดห้า วัตต์ต่อ ซี เอฟ เอ็ม นะครับ โอเค เอ่อ เมื่อกี้จะพูดตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ตามที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับ ว่าถ้าตั้ง supply air temp สูงขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มอัตราการไหลของอากาศด้วยนะครับ เพื่อรักษา cooling load เท่าเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่ตามมาก็คือ พอเราตั้งอุณหภูมิลมจ่ายสูงขึ้นเนี่ย ความสามารถในการดึงความชื้นของคอยล์เย็นมันก็จะลดลงด้วยนะครับอาจจะทำให้ความชื้นในห้องมันสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปกระทบอย่างอื่น เช่นพวก thermal comfort อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ